54 ข้อนี้เป็นตรรกศาสตร์เนาะเขาบอกว่าประโยคใดเนี่ยใช้คำเชื่อมก็ต่อเมื่อได้ ก็ต่อเมื่อได้เนี่ยก็คือถ้าแล้วขาไปเนาะ A ถ้าแล้ว B นะครับ ถ้าจะใช้ก็ต่อเมื่อได้เนี่ย B ถ้าแล้ว A ก็ต้องเป็นจริง เขาเรียกว่าอ่านทั้งไปและกลับเนี่ยยังได้ความจริงอยู่ประมาณนี้ โดยปกติเนี่ยโจทย์มักจะให้ขาไปมันถูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นครูจะอ่านย้อนกลับไปเลยเนาะ เราก็มาดูเขาบอกว่าสี่เหลี่ยม ABCD นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก สี่เหลี่ยมมุมฉากก็นึกภาพมี2แบบเนาะเขาบอกว่าต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ไม่จริงนะครับ อาจจะเป็นผืนผ้าก็ได้ ก็เลยผิด ไปดูตัวเลือก2ก่อนเนาะ ตัวเลือก2เขาบอกว่าสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมครูก็วาดมั่วๆอย่างนี้ เขาบอกว่าต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ก็ไม่จริงอีกจากที่ครูวาดเมื่อกี้เนาะ ไม่ใช่ด้านเท่า ต่อมานะครับ อันนี้สี่เหลี่ยม ABCD มีด้านทั้ง4ยาวเท่ากันเนาะ นี่ทั้ง4ยาวเท่ากันก็จะมีจัตุรัสกับขนมเปียกปูน ปรากฏว่าเขาบอกว่าต้องเป็นขนมเปียกปูน ก็ไม่จริงอีก อาจจะเป็นจัตุรัสก็ได้ ต่อมาเขาพูดถึงสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วปิ๊บใส่หนวดแมวอย่างนี้ ทีนี้เขาบอกว่าต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ก็ไม่จำเป็นนะครับ อาจจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเหมือนเดิมก็ได้ก็ผิดอีก ไปดูข้อ5เนาะ เขาพูดถึงด้านขนาน2คู่นะครับ ก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานด้วย อันนี้ครูไปดูนิยามสี่เหลี่ยมด้านขนานมาเนาะ ถ้าอ่านตามนิยามนี้เนี่ย สี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนาน2คู่เนาะ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แล้วก็มุมที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยมีขนาดเท่ากัน มันก็เลยได้สี่เหลี่ยมอยู่4ประเภทเนาะ ก็จะเป็นผืนผ้าก็ได้ จัตุรัสก็ได้ ขนมเปียกปูนก็ได้ แล้วก็ด้านขนานก็ได้นะครับ ซึ่งสี่เหลี่ยมทั้ง4ชนิดเนี่ยมีด้านขนาน2คู่พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ5เป็นข้อเดียวเนาะที่อ่านทั้งไปและกลับเนี่ยก็ยังจริงอยู่ ขอเลยตอบตัวเลือกที่5นั่นเอง